สวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าวกับนี่เลย มินซื้อมาจากดอยนะคะ คือถูกมากต้นหอมญี่ปุ่นค่ะ ก็คือปกติถ้ามินซื้อที่แมคโครนะ คือ 2-3 ต้นนี่คือแพงอยู่นะ อันนี้คือแบบเยอะอะเยอะมากๆเลย มินก็แบบว่าคือใบมันจะเหี่ยวก่อนไง มินก็เลยเอาใบอะมาผัด แล้วก็เอาลำต้นมาประมาณ 3 ต้นค่ะ แล้วก็อันนี้แกงส้มออดิบค่ะ แล้วก็มีไก่ย่างนะคะ แล้วก็มีลูกเหลียง แล้วก็มีมะเขือเปราะจากสวนค่ะ อันนี้ปลอดสารพิษแน่นอนค่ะ ปลูกเองนะคะ แล้วก็น้ำพริกคลุกข้าวค่ะ ผักก็จะมีแค่ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าผัดผัก มีผัดผักมินก็เลยไม่ได้ จริงๆผักในตู้เย็นเยอะมาก มินเชื่อไหมว่ามินไม่รู้จะกินอันไหนก่อน ผักเยอะจัด <laughs> ช่วงนี้นะคะ เวลามินไปต่างจังหวัดกลับมาเนี่ย มินก็จะได้ผักมาเยอะ แล้วมินก็จะกินไม่ทันนะ เพราะว่าผักอะมันจะเก็บได้ไม่นานไง มินทอดหมูสามชั้นให้กรอบ แล้วก็ค่อยใส่กระเทียมลงไปแล้วก็เจียวเจียวแล้วก็ใส่ต้นหอมลงไปอร่อยมากลูกเหลียงนี่กินตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วยังไม่หมดเลยช่วงนี้กินผัดผักบ่อยมาก อันนี้ตอนแรกมินทำแกงส้มปลาหมึก แล้วมิ้นแช่แข็งปลาหมึกไว้ค่ะ มันละลายไม่ทันมินก็เลยใช้ปลาหมึกกระตอยอะค่ะมาใส่ออดิบอันเนี้ยซื้อตั้งแต่ครั้งที่แล้ว ก่อนจะไปต่างจังหวัดมินไปต่างจังหวัด 5-6 วันอะกลับมาเหี่ยวแห้งมาก็เลยเอามาแกงส้มค่ะใช้น้ำพริกแกงส้มที่มิ้นเคยทำอะค่ะครั้งที่แล้วพริกแกงส้มปอแปะ กรอบมาก บางคนก็ไม่ชอบกินนะ คนที่ไม่กินผักเลยอาจจะกินไม่ได้หรอกมันเหม็นเขียว สำหรับมิ้นเนี่ยเหม็นเขียวคืออะไร ตูดไก่ ไปเดินตลาดมูเซอร์มาโหของขายเยอะมาก ถูกมาก มิ้นได้บล็อกชอยมาเยอะเลยอะกินไม่ทันเลยอะค่ะมันเหี่ยวหมดเลย ซื้อมาเยอะมันก็เลยเอามาผสมใส่ลง ลูกเดียง ตอนแรกมิ้นจะใส่ตับ แต่ว่ามิ้นเป็นคนที่ถ้ากินตับอ่ะมิ้นจะกินข้าวได้น้อยค่ะ เพราะว่าตับอ่ะมันทำให้เราอิ่มข้าวไว มิ้นก็เลยไม่เอามาดีกว่า หมึกกระตอย เมื่อก่อนหมึกกระตอยมิ้นซื้อมาแบบแห้ง มิ้นก็ชอบไปทอดอะไรเงี้ยมิ้นว่าเอาไปแกงอะไรเงี้ยอร่อยดี มันกัดไปแล้วมันนุ่มดีอะ อันนี้ก็หอม กระเทียมกับ หมูสามชั้นนะคะ มิ้นทอดให้มันกรอบ แต่มันโดนน้ำอันนี้ไม่กรอบละ แต่มันยังหอมอยู่ มะเขือ มะเขือพวง มิ้นเรียกมะเขือเปราะ ชอบกินมาก ชอบกินแบบสดค่ะ มิ้นเป็นคนที่พูดง่ายๆเป็นคนที่ชอบกินผักกรอบๆอ่ะเวลาเคี้ยวแล้วมันดังกรุบกรับอ่ะมิ้นจะชอบ มิ้นรู้สึกว่าแบบ มันเพิ่มอรรถรสในการกินให้เรา เผ็ดมาก แกงส้ม แล้วก็อร่อยมาก ไก่นุ่มมาก ลำต้นมันเอาไว้ กินกับต้มมาม่า อร่อย มันจะทำให้ซุปมาม่าหอมขึ้น เวลาเราใส่ต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ได้ผลไม้มาหลายอย่างเลย ผลไม้แบบอะไรนะองุ่นแม่มดอะไรไม่รู้ มันเป็นลูกดำๆไม่มีเม็ดค่ะ ผลไม้ก็ถูก หนังไก่ จริงๆมิ้นเป็นคนที่ไม่ชอบกินพวกหนังปลาหนังไก่นะคะ แต่ว่ากินได้ จะชอบกินหนังหมู แคบหมูอะไรเงี้ย แคบหมูนี่ให้มินกินบ่อยๆมินกินไม่ไหวนะ ให้มินกินนานๆทีอะได้อยู่ มะเขือพวงนี่มีประโยชน์ไหมเนี่ย กินเยอะมากเลย กินผักอะไรก็ไม่ค่อยได้ดูสรรพคุณหรอก กินอย่างเดียวมิ้นอะ ไม่ได้ดูสรรพคุณไม่ได้ดูโทษเลย บางคนอะเขาทำคลิปเขาก็แบบว่ามาให้ความรู้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม มินนี่แบบว่าให้ความรู้ไม่ค่อยเป็นอะ กินให้ดูเป็นอย่างเดียว ไก่เนี่ยอร่อยมาก กี่โมง เที่ยง บางคนดูคลิปมิ้นเขานู่นมิ้นถ่ายคลิปกินตอนกลางคืนค่ะ มีดวงดาวอยู่ข้างหลัง ไม่อุตส่าห์ไม่ให้ไฟกระพริบนะ อ่ะกระพริบเฉยเลย แต่มันเป็นกระพริบแบบช้าๆ กินข้าวแต่ละมื้อนี่อิ่มไปยันพรุ่งนี้ กินเยอะมาก มีคนถามว่าที่คลิปที่แล้วที่มินกินคลอโรฟิลใช่ไหม มีคนถามว่าก็กินผักเยอะอยู่แล้ว ก็ย่อยดีอะสิอะไรเงี้ยที่มินกินมินไม่ได้กินเพื่อให้ย่อยแต่ว่ามันมีแบบมันย่อยได้ด้วย มินกินเพราะว่ามินกินผักที่มีกลิ่นหลายอย่างค่ะก็คือ เวลาเรากินไปเนี่ย อาหารพวกที่เรากินอ่ะมันจะไม่ไปสะสมในลำไส้ค่ะ มันจะช่วยให้ดีท็อกซ์ ออกไปเลย มันก็เลยกิน แต่ถ้าสำหรับคนไม่กินผักก็คือได้ประโยชน์ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย สำหรับมิ้นไม่คนที่กินดีท็อกซ์แล้วมิ้นไม่ได้กินแค่ยี่ห้อนั้นยี่ห้อเดียวมิ้นกินหลายยี่ห้อ คือพอหมดมิ้นก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ มิ้นจะเป็นคนที่ไม่กินดีท็อกซ์ยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งแบบว่าตลอดไปอะไรเงี้ย ของเซเว่นมันกินทุกชนิดละ ทุกอย่าง แล้วบางอย่างที่มินรับรีวิวอ่ะบางคนเห็นว่าบางคนก็มาบอกมินว่า เมื่อก่อนก็ทำคลิปปกติเนาะเดี๋ยวนี้แบบว่า ขายของและอะไรเงี้ย ถ้าทุกคนรู้จักมินอะทุกคนจะรู้อะไรที่มินไม่กินมินไม่มีทางที่จะรีวิวแน่นอน ที่มินรับรีวิวนะ คือมินจะให้เขาส่งมาให้มินกินก่อนถ้าเกิดไม่อร่อยมินก็จะบอกเขามินขอจ่ายตังค์นะคะแล้วก็คือแบบ คือขอไม่รับอะไรเงี้ย แต่ถึงมินจะขายของหรือว่า ไม่ถึงนะ ถึงมิ้นจะขายของหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็ทำอาชีพสุจริตบางทีก็ คนมิ้นก็ ไปชอบพูดจาแดกดันอะไรเงี้ยแดกดันคนอื่นอะไรเงี้ย มันเป็นงานของเขา แต่สำหรับมิ้นอะมิ้นไม่ได้เป็นนักรีวิวขนาดนั้น ถามว่า รับไหมรับบางอย่างค่ะ เชื่อไหมว่า ร้านอาหารอะติดต่อมาให้มินไปรีวิวที่ร้านเยอะมาก มินไม่เอานะ เขินอะ <laughs> ไปถ่ายกินข้างนอกมินรู้สึกแบบมันเกรงๆมีความรู้สึกมันเกรงๆแล้วแบบยิ่งมันเป็นงานอะมินจะยิ่งเกรงเลยค่ะ ขนาดมิ้นไปกินแบบธรรมดาไม่ได้รีวิวแบบว่า ไปนั่งกินเฉยๆมิ้นยังมีความรู้สึกว่าแบบมีเวลาคนเดินไปผ่านไปผ่านมา มิ้นเขินเพราะว่าเราตั้งกล้องอยู่ไง ให้ไปรีวิวคาเฟ่อะไรเงี้ยแล้วให้ลง TikTok เพราะว่า ช่อง TikTok มิ้นอะคือ มีคน ติดตามเยอะมั้งอันนี้ก็ไม่รู้ไง น่ะ มินก็เลยบอกมินไม่ถนัดค่ะมินก็จะบอกเขาไปอย่างเงี้ย ร้านปิ้งย่างอะไรเงี้ยเยอะเข้ามา ไม่ถนัดจริงๆ ถ่ายคลิปแค่ทุกวันนี้ตั้งกล้องถ่ายคลิปธรรมดานี่ก็ ไม่มีลูกลุงลูกเล่นอะไรกับเขาเลย คนอื่นเขาทำคลิปนะเขามีแบบเสียงแบบ เสียงพากย์เสียงประกอบ เสียงแบบ อะไรเงี้ยมินไม่มีเลยนะ แค่มินมีเวลาถ่ายคลิปนี่มินต้องกราบขอบพระคุณตัวเองแล้วจริงๆแล้วมินก็เป็นคนที่ชอบถ่ายคลิปด้วย แต่มินอาจจะไม่ค่อยเก่งตัดต่อเพราะมินก็ตัดแบบงูปลาปลามาก ตัดแบบรีบๆขอแค่แบบมีคลิปของเราให้ลงแค่นั้นแค่นั้นไม่ได้คิดอะไรมากนะแต่ละวัน ยิ่งมีคนมาคอมเมนต์ว่าอุ๊ยแบบคิดถึง ไม่ลงหายไปไหนมาโอ้มินยิ่งรู้สึกแบบ ดีใจแล้วก็แบบจะร้องแบบน้ำตาจะไหลอะ มีคนว่าแบบเออ เราหายไปเขาไม่ได้ลืมเราเลยอะไรเงี้ยเขายังรอเราอยู่อะไรเงี้ย นั่นแหละคือกำลังใจแค่นั้นมินก็ดีใจมากๆจริงๆไม่ต้องการอะไรเลย มินยังเป็นคนของสาธารณะไม่ค่อยได้นะ เวลา เขาด่ามาอะไรเงี้ย ยังมีสะเทือนใจอยู่ บางคนเขาไม่สะเทือนแล้วนะหมายถึงว่าอยากด่าด่าไปอะไรเงี้ย พูดจาอะไรเงี้ยมินนี่แบบยังมีความแคร์อยู่ยังมีแบบบางคนก็บอกปล่อยผ่านเถอะอะไรเงี้ย มันเลิกคิดไม่ได้อะบางทีอะ พยายามบางอย่างอะมินก็ปล่อยผ่านได้แต่บางอย่างอะมินก็แบบ จริงเหรอวะหรือว่าเขาแบบมีหลายคนที่คิดแบบนี้เหมือนกับคนนี้ที่เขากล้าพูดแต่ว่าคนอื่นเขาอาจจะคิดแบบนี้แต่ว่าเขาไม่พิมพ์มามินเป็นคนที่คิดมากครับ จะแก้ปัญหาจะแก้นิสัยตัวเองยังไงก็ไม่รู้ตรงเนี้ย แล้วมีพี่ๆน้องๆหลายคนก็ให้กำลังใจตลอด ทุกครั้งที่เดี๋ยวนี้นะมินจะกินอะไรทุกครั้งที่มินจะถ่ายจะกินอะไรนี่คือแบบฉันต้องถ่ายคลิปเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีคลิปลงอะไรเงี้ยคือคิดแต่เรื่องคลิปค่ะอยากจะลงแต่คลิป เพราะว่า เวลาเราลงคลิปแล้วเราได้มาอ่านคอมเมนต์ที่แบบเขาพิมพ์มาเรามีความรู้สึกว่ามันคือความสุขอะค่ะมันคือความสุขนั่นแหละ มินก็เลยแบบลง บางทีที่มิ้นหายไปแบบว่า 2-3 วัน 4 วัน 5 วันอะกระวนกระวายมากเลยนะ แต่ไม่มีเวลาลงอะ บางทีลงคลิปแล้วก็แบบตอบคอมเมนต์แบบ 2-3 วันมิ้นถึงมาตอบทีอะไรเงี้ยบางทีมิ้นยุ่งจริงมิ้นก็กลัวแบบว่าคนที่พิมพ์มาเอ้ยเขาจะหาว่ามิ้นหยิ่งปะวะอะไรเงี้ยแบบคอมเมนต์มาแล้วไม่ยอมมาตอบตอบช้าอะไรเงี้ย คิดมากดูมิ้นเป็นคนคิดมากจริง บางทีมิ้นเล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนบอกโอ้โหคิดมากเขาก็ไม่ได้ขนาดนั้น แล้วของมิ้นอะมันตอบผ่านโทรศัพท์ไม่ได้ไม่รู้เป็นไร YouTube มิ้นอะต้องไปเปิดคอมอย่างเดียวเลย ยิ่งเป็นคนขี้เกียจเปิดคอมอยู่ด้วย <laughs> มิ้นก็เลยแบบเวลาใครคอมเมนต์มามิ้นถึงไปตอบทีเดียวเลยไงแบบว่าคือแบบ ใครคอมเมนต์มาตอบแบบยาวเลยทีเดียว แต่ถ้าเกิดจะไม่ได้แบบว่าคือหนึ่งคอมเมนต์มาแล้วตอบเลยมองไม่เห็นมันไม่เห็นคอมเมนต์จริง ต้องไปดูในคอมอย่างเดียวไม่รู้เป็นเพราะอะไร เพจมันก็ เราเห็นดูนะว่า มีทั้งหมด200ข้อความแต่เรากดเข้าไปไม่มีสักข้อความเลย ต้องไปเปิดในคอม รวน เดี๋ยวนี้คนทำ YouTube เพจเยอะมั้งสงสัย <laughs> รวนมาก แกงส้มนี่เอาไว้กินเล่นนะ กินหมดไปเยอะมาก โอเค อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อนะคะอร่อยมาก อร่อยทุกมื้อผู้หญิงคนนี้ <laughs> โอเควันนี้มินก็ขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มินด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ